ตัวนี้แหละได้มาใหม่ๆเลย ซื้อมา 37,000แต่เก็บไปแล้วเบ็ดเสร็จตก 50,000แล้วตอนนี้
อืม
แต่ว่าก็จบแล้วแต่ว่าเหลือแค่โค้ดโชว์กับเวลาสตาร์ทมัน ซื้อมาปีที่แล้วตุลา
ปีที่แล้ว
ตอนซื้อสตาร์ทติดที่ยังติดอยู่แต่ว่ามาเก็บงานได้เลย สวิตช์เบรก เปลี่ยนแม็ก ตามภาษาเลยนะถ้ามันมีปลั๊กก็ต้องขึ้นหน่อยแล้วก็เสียบปลั๊ก โค้ดก็ไม่หาย แล้วใหม่แล้วแต่ว่าไม่รู้แท้หรือไม่แท้แล้วเขาก็เปิดหน้าแล้วผมก็เขาก็ดูก็
อ่า
พอมันหายแค่วันโค้ด camshaft เนี่ย แต่พอ เขาก็ลบโค้ดให้นะแต่ก็ใช้ได้แค่วันเดียวก็ไม่หาย
ครับ วันเดียวก็ไม่หาย
ก็เลยพอไปอีกทีนึงปรากฏ 4-5 พัน
ไหนเดี๋ยวผมลองสตาร์ทดู
เขาคงอาจจะไปที่กล่องปุ๊บคือมันเหมือนช่างมันอ้างว่าไปที่เป็นที่กล่องเงี้ยเราก็เลยไม่กล้าแบบคุยต่อแล้วเพราะโอ้ถ้าต้องเปลี่ยนกล่องมันก็เรื่องใหญ่นะใช่ไหมล่ะ เนี่ยมันก็ประมาณถ้าชาร์จ2 ชึ่ง 3 ชึ่งถึงจะติดเนี่ยต่อเด่น แต่อื่นไม่มีอะไรแอร์เย็นความร้อนปกติเร่งเครื่องถ้าเครื่องติดก็คือขับปกติแบบพี่ขับที่ลองขับเล่นๆสักรอบกับแฟนก็ได้ถ่ายรูปดู เป็นคลิปเลยที่แก้ปัญหา นับหนึ่งใหม่เลยพี่แต่ว่ามี camshaft เปลี่ยนมาแต่ถ้าไม่แท้อะไรก็ว่ากันอีกทีนึง
อืม
ให้ผู้ชำนาญวิเคราะห์ดีกว่า เดี๋ยวเสียงผมจะออกไปในคลิปไม่เอาเดี๋ยวชาวบ้านจำเสียงได้
ใช่ครับเด็ก
มานั่งรอดีกว่า
เด็กเยอะเว้ย
ให้ช่างเขาบรรยายไปดีกว่ามา ของชอบมาแล้วครับบรรยายไปเลย คือพอสตาร์ทก่อนมันจะเริ่มเดินเบาเนี่ย ถ้ามันไม่ดับมันก็ไปปกติพอเปิดแอร์รอบไปดึงขึ้น แต่ถ้ามันยังไม่รอบเดินเข้าเลยบ่อยๆมันก็จะดับหมดเลย
เกิดจากอะไร
หืม
อาการเหมือน
โค้ดขึ้นอะไร
ไม่แน่ใจเราจะไม่กล้าวิเคราะห์เองเดี๋ยวจะเก่งกว่าช่าง ช่างก็วิเคราะห์ดีกว่า
นี่วิเคราะห์ได้ครับ หลายความคิดหลายแนวทางจะได้แก้ปัญหาช่วยกัน
แต่ว่า เราว่าแต่ว่า ก็เราเพิ่งใช้ครั้งแรกผมใช้รถเก่าแต่ก่อนผมใช้ ซีวิกตาโตมันหมดสภาพ ขายไป 20,000 ในปี 2000 หลังสีเสือลอกหมดทั้งหลังคาทั้งตัวลอก รถก็เริ่มผุช่วงล่างก็
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
ต้องเก็บ 37,000ต่อได้เต็มที่แล้ว 37,000
ดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์อีก เยอะเลย
ตอน ช่างเขาสนิทกัน กำลังจะบอกช่างว่า ไม่เป็นไรไอ้เรื่องโค้ดผมไม่หนักใจเท่าไหร่ว่าถ้าอยาก มันสตาร์ทชื่นเดียวผมง่าย
ไม่ต้องถ่ายเยอะก็ได้ อันนี้ไม่ต้องถ่ายเยอะขนาดนั้นก็ได้
ๆไม่รู้อ่านโค้ดก็จับ เป็นเซนเซอร์ camshaft อย่างเดียวเลย อันนี้เริ่มหายใจดีขึ้นเลยนะหน่อยนึงนะ รู้สึกเหมือนจมูกมันโล่งนิดนึงนะ ให้หมอจับนิดนึงรู้สึกดีขึ้นแล้วหมอหายแล้วหมอ
แต่ก็
ไม่ต้องฉีดยาจับได้เลย
บอกให้จับหน้าผาก บ้านคนเป็นจะตาย อันนี้ขึ้นอยู่ไม่สะดุดแล้วเมื่อกี้มันสะดุดเหมือนแบบปีกผีเสื้อมัน ขมองติด ดูรีวิวแล้วขายได้ 4,000 กว่าชิ้นเลยมันจะดี
อันนี้รถไฟโชว์ไปเนี่ย
ใช้ประมาณ2 เดือนแล้วโอเคอยู่ สั่งใน Shopee
มันสว่างมากไหมเนี่ย
กลางคืนพอใช้ได้นะ คือเราเน้นว่ากลางวันที่มองมันเป็นไฟ daylight กลางวันทุกวันนี้ กลางวันขับอันตรายกว่ากลางคืนเพราะไม่เห็นไฟ